สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกคนครับ คุณกำลังอยู่กับ ดีเจแกงอ่อมทาง Triple Six Radio Station นะครับ ช่วงเวลาของรายการ Well Life Entertain You by Triple Six Radio เรากลับมาพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะครับ ทุกครั้งที่เรามาเจอกันในรายการ Well Life นะครับ แกงอ่อมก็จะสรรหาสาระดีๆ เพื่อทำให้คุณผู้ฟังทุกคนนะครับ ได้มีความรู้แล้วก็มีแนวทางปฏิบัติ เพื่อที่จะทำให้เราอยู่ดีมีสุข แล้วก็อายุยืนนะครับ เป็นคอนเซปต์ของรายการ Well Life ซึ่งย่อมาจาก Wellness and Life Extension นะครับ Life Extension ก็คือการยืดอายุขัยนั่นเองนะครับ วันนี้แกงอ่อมมีเรื่องราวของการสักผิวหนัง ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Tattoo หลายคนอาจจะเคยเห็นคนรอบข้างเพื่อนฝูงนะครับที่มีลวดลายที่ผิวหนัง บางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะการสักผิวหนังเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แล้วทำไมคนที่สักผิวหนังถึงนิยมที่จะมีลวดลายบนผิวหนัง ไม่เจ็บเหรอ หรือว่าการสักผิวหนังเนี่ยมีความเสี่ยงต่อสุขภาพยังไงบ้าง แล้วถ้าสนใจอยากจะมีลวดลายที่ผิวหนัง เราจะต้องมีวิธีการเลือกสถานประกอบการที่รับให้บริการสักผิวหนังเนี่ยยังไงดีถึงจะปลอดภัยแล้วก็ได้มาตรฐาน วันนี้แกงอ่อมจะมาหาคำตอบ เรื่องของประวัติศาสตร์ การสักผิวหนังของคนทั้งโลกใบนี้นะครับ แล้วก็ตีให้แคบลงนะครับว่าสักผิวหนังจริงๆแล้วเนี่ยมันคือกระบวนการที่ไปทำอะไรกับผิวหนัง ลวดลายของลายสักถึงอยู่ได้นาน นานจนกระทั่งอยู่กับเราไปตลอดชีวิต แล้วถ้าคุณผู้ฟังอยากจะสักผิวหนัง แกงอ่อมมีเคล็ดลับวิธีการในการเลือกช่างสักผิวหนัง แล้วก็ร้านสักผิวหนังให้ปลอดภัย วันนี้มาทำความรู้จักกับวิทยาศาสตร์การสักผิวหนัง และการเลือกร้านสักผิวหนังให้เกิดความมั่นใจและปลอดภัยครับ